กัมพูชาตกแต่งถนนช่วงสงกรานต์ เตรียมดึงดูดนักท่องเที่ยวแข่งกับไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดไพลินของกัมพูชา เตรียมตกแต่งถนนภายในเมืองสุดยิ่งใหญ่เพื่อต้อนรับปีใหม่ หรือเทศกาลสงกรานต์ที่คล้ายกับของไทย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแตงหวาน Entertainment สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเตรียมงานต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของประเทศกัมพูชา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดไพลินของกัมพูชา ได้ทำการตกแต่งถนนคนเดินภายในเมือง เพื่อเตรียมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ และใช้เป็นแลนด์มาร์คในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้มาเยือนกัมพูชาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงนี้ โดยตามทั่วท้องถนนจะมีการประดับด้วยซุ้ม ผ้าลวดลายต่างๆ สีสันแปลกตา มองดูก็คล้ายๆกับงานกาชาดบ้านเราที่จัดตามอำเภอหรือตำบลแบบที่เราคุ้นๆกัน และนี่ก็คือสิ่งที่กัมพูชาเตรียมพร้อมใช้สำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยในไม่กี่วันที่ผ่านมา กัมพูชามีการเปิดตัวเที่ยวบินระหว่างประเทศอินเดียและกัมพูชา ชาวกัมพูชาและอินเดียจะเที่ยวหากันได้โดยไม่ต้องง้อประเทศไทย โดยมีข้อมูลจากทางการว่าจะมีการบินตรงระหว่างอินเดียและกัมพูชา โดยที่นักท่องเที่ยวอินเดียและกัมพูชาจะไม่ต้องไปแวะเครื่องที่ประเทศไทย แคมโบเดียอังกอร์แอร์จะบินตรงจากพนมเปญไปยังนิวเดลี อีกทั้งบริษัทอินดิโก้จากอินเดียจะบินตรงจากนิวเดลีไปเสียมราฐและบังคาลอทุกวัน โดยเที่ยวบินนี้จะช่วยกระตุ้นการเติบโตของนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย และช่วยประหยัดเวลาประหยัดเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ต้องบินไปที่ประเทศไทยเหมือนแต่ก่อนแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า